กราบสวัสดี สมาชิกที่รักในเสียงดนตรี kalimba ทุกท่านนะครับ คาลิมบาตัวนี้นะครับเกิดจาก ความรัก ของแม่ที่มีต่อ ลูกสาวนะครับ ได้สั่งทำคาลิมบาตัวนี้เพื่อมอบ ให้ลูกสาวในงานในวันเกิดของลูกสาวนะครับ คาลิมบาตัวนี้ ไซส์เล็กนะครับเล็ก ผมไม่เคยทำเล็ก มากกว่านี้นะครับ ตัวนี้คือกว้าง สิบสอง ยาว สิบสี่ นะครับ ยาว สิบสี่ เซน กว้าง สิบสอง หนา สิบห้า หนานะครับ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ นะครับ ทำจากไม้ประดู่หมอนไม้ที่มากับชุดคีย์นะครับ ซึ่ง ความพิเศษของตัวนี้จะ ผมก็จะตอกนะครับ ผมก็จะตอก วัน เกิดและเดือนเกิดนะครับ แล้วก็ด้านหัวนะครับ ผมก็จะตอกชื่อ ของน้อง นะครับ ไว้ในตัวคาลิมบ้าตัวนี้นะครับ ความรักของแม่นะครับ สุดจะบรรยายครับ ซึ่งคุณแม่ได้บอกว่าเป็นปีแรกที่จะมอบของขวัญให้น้องด้วยนะครับ ผมก็ ด้วยทำด้วย แรงใจ แรงกายที่มีนะครับ เพื่อจะ ส่งมอบ ความสุขนี้ ไปถึง คุณแม่และน้องๆและครอบครัวของคุณแม่ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ ตัวคาลิมบ้าตัวนี้นะครับ มีโจทย์อยู่ว่า มีงบประมาณที่จำกัดนะครับ มีงบประมาณที่จำกัด งบประมาณที่จำกัดนะครับ ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็ ถึงผมจะได้น้อย ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรค่ะ ขนาดนั้นครับ คือมันเป็นความสุข ของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่จะมีของขวัญวันเกิด ในปีแรกนะครับ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากครับ สำคัญกว่า ตัวเงินที่ผมจะได้รับอีกนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ตัวนี้จูน คีย์ บี นะครับ นะครับ และผมขอมอบเพลงนี้ให้ น้องนะครับ ขอให้น้องเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ ขยันช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ เรียนเก่งๆนะครับ ขอบพระคุณที่ทุกท่าน รับชมและรับฟังกับผม ช่างอรรถ พร้อมบริการด้วยหัวใจครับ ขอบพระคุณมากครับ